จังหวัดชลบุรีจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องโถงศาลากลางจังหวัดชลบุรีชั้นหนึ่ง นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธาน พิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน เจ็ด รายประกอบด้วย นายนฤกุล สมบูรณ์ภัทรกิจ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี นายเดชาเรืองอ่อนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรี นายปรัตรวี วิจบ นายอำเภอพานทอง นายภควัต ขันธหิรัญ อดีตนายอำเภอสัตหีบ นายวรจักรสถาพรพินโย นายอำเภอเมืองชลบุรี ว่าที่ร้อยตรีสราวุธ กรจิระเจริญ นายอำเภอบ้านบึง นางปณิดาพันโชติ นายอำเภอพนัสนิคม ซึ่งมีข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เข้าร่วมพิธีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทย มีข้าราชการที่รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ราย ประกอบด้วยชั้นมหาวชิระมงกุฎจำนวน ยี่สิบสี่ ราย ชั้นปัทมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน สามร้อยแปดสิบห้า ราย และชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ราย ข้อมูลข่าวสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี พี พี News Thailand รายงาน